สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นอีก อี พี หนึ่งที่ผมจะพูดถึงเรื่องศิลปะในแนวที่ผมทำ คือในปฏิเสธไม่ได้เลยว่ายุคเนี่ยเป็นยุคที่เรา เราต้อง เอ่อห่างห่างไกลจากธรรมชาติ แล้วเราก็จะมีเรื่องของโรคภัย เรื่องของ เอ่อ ฝุ่นมลพิษต่างๆรวมทั้งโควิดด้วย แล้วเราต้องเปลี่ยนชีวิตตัวเอง เอ่อ มา มาใส่แมส ซึ่งโดยธรรมชาติวิถีชีวิตของคนไทยแล้ว มันไม่น่าจะมีเรื่องพวกนี้เลย แต่วันนี้พฤติกรรมของคนไทยมันเปลี่ยนไปละ มันมาถึงในยุคที่เราต้องใส่แมส ธรรมชาติที่มีอยู่เนี่ย มันก็เริ่มลดน้อยลงไป โดยเฉพาะในเมืองหลวง ก็ยิ่งหาป่าในเมืองยากมากขึ้น ฉะนั้นไอ้วิถีชีวิตต่างๆที่มันเคย ที่เราเคยเห็นเนี่ย ที่เราเคยสัมผัสมาในอดีตในตอนเด็กเนี่ย มันเริ่มไม่มีละ พอไม่มีปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเราน่าจะเอาเรื่องพวกเนี้ยมาทำเป็นงานจิตรกรรมในแบบของผมเอง ทำงานศิลปะในแบบของผมเอง ซึ่งศิลปะในแบบของผมเนี่ยก็จะนำเสนอในเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม แต่ก็ยังไม่พ้นเกี่ยวกับสไตล์ที่เราวาดเด็ก เราเป็นคนที่ชอบวาดรูปเด็ก ฉะนั้นเราจะสื่อศิลปะในรูปแบบที่เราเคยทำมาเนี่ย เราจะทำยังไง โจทย์มัน มัน มันสำหรับโจทย์ที่เราตั้งไว้ในใจมันเป็นแบบนั้น ซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่ามันท้าทายนะ เพราะเรื่องที่เราทำเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ทุกคนบนโลกตอนนี้กำลังเผชิญอยู่ และเราอาจจะเป็นคนกลุ่มเล็กๆที่บันทึกเรื่องราวครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกที่ว่ามันมีโรคภัยไข้เจ็บ มี เอ่อ มีการเปลี่ยนแปลงของ ของโลกเกิดขึ้น ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของโลกทุกคนเผชิญเผชิญเหมือนกันหมดเลย ฉะนั้น ผมจึงมีความคิดว่าถ้าเราเอาเรื่องพวกนี้มาทำงานเป็นงานศิลปะเนี่ย มัน มันอาจจะเป็น คนหนึ่งในหลายๆคนในวงการศิลปะที่ได้บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับ การที่คนทั้งโลกเผชิญหน้ากับ สิ่งที่เรียกว่า โรคร้าย รวมทั้งฝุ่นต่างๆเกิดขึ้นในเวลา ที่มนุษยชาติกำลังทำลายโลก ซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่า งานศิลปะของผม น่าจะเป็นหนึ่งในชิ้นหนึ่งของโลกที่กำลังจะ บอก ถึงคุณค่าทางศิลปะและบอกถึง เนื้อหาสาระที่คนบนโลก ใบเนี้ยเผชิญไปด้วยกัน <coughs> คือถ้าจะมาพูดเนื้อหาสาระในงานศิลปะของผมที่กำลังจะทำขึ้นเนี่ย ก็ต้องยอมรับเลยว่า เอ่อ ถ้าเราทำเป็นงานแนวเหมือนจริงเนี่ยอย่างที่ผมเคยทำมาโดยปกติจะเป็นวาดเหมือนจริง มันอาจจะไม่ ไม่สนองความต้องการทางความรู้สึกมากนะเพราะว่าเวลาที่มันเหมือนจริงเนี่ยมันจะจำกัดไปด้วยเรื่องของเนื้อหาที่เหมือนจริงไม่สามารถจินตนาการต่อเติมออกไปได้ผมก็เลยอยากจะสร้างงานจิตรกรรมชิ้นเนี่ยเป็นไปในเชิงของ เอ่อรูปแบบที่เป็น กึ่งเหมือนจริง กึ่งการ์ตูน เนื้อหาสาระผมก็จะคงจะ ทำอะไรที่มันใกล้ๆตัวเราเนี่ยแหละที่เราสัมผัสได้ง่ายๆที่คนทั่วไป มองแล้วก็รู้สึกได้มองแล้วรู้สึกรู้เลยว่ามันคืออะไรสิ่งแรกที่ผมคิดก็คือ ในเมื่อเราเผชิญโลกแบบนี้แล้วเราปฏิเสธมันไม่ได้เราจะไปกุ้มทำไมเราก็ ต้องต้องยอมรับและยิ้มสู้กับมันน่ะ คราวนี้พอเรายิ้มสู้กันปุ๊บงานจิตรกรรมของผม มันก็ต้องนึกถึงรอยยิ้มก่อนพอนึกถึงรอยยิ้มปุ๊บเนี่ย เอ่อ เรื่องมันเลเรื่องมันเลวร้ายเรื่องมันเป็นแง่ลบ ยิ้มกับแง่ลบไปยังไงผมก็มองดูว่าเออมันมันอาจจะยิ้มทั้ง ยิ้มยิ้มทั้งความเจ็บปวดผมก็เลยทำภาพ มีความรู้สึกว่าอยากทำภาพให้มันสีหม่นหม่นตุ่นตุ่นคึมคึมแล้วก็ มี ความ อะไรเหมือนขลังขลังด้วย เพราะเราอยู่ในสังคมเกษตรที่มันมีเรื่องความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรเขาเรียกเกี่ยวกับความเชื่อทางเกษตรอะที่มีพิธีกรรมต่างๆนู่นนี่นั่นเยอะแยะ ผมก็เลยคิดว่าเออเราก็ เอาความรู้สึกแบบนี้มาทำเป็นงานศิลปะด้วยคราวนี้ ผมเองเนี่ยปกติเนี่ยผมไม่ค่อยชอบทำงานที่เป็น เขียนแบบ แบนๆทั่วๆไปธรรมดาธรรมดาผมผมผมว่า เขาทำกันเยอะแล้วและอีกอย่างหนึ่งตัวผมเองเนี่ยผมอยากจะให้งานจิตรกรรมของผมเนี่ยส่วนตัวนะคนอื่นจะเห็นไม่เห็นผมไม่รู้อ่ะผมอยากให้งานจิตรกรรมของผมเนี่ยมันเป็นเหมือนงานที่ มีการค้นหามีการที่กระตือรือร้นในการแสวงหาเทคนิคใหม่ๆตลอดเวลา ใหม่สำหรับผมนะมันอาจจะเก่าสำหรับคนอื่นก็ได้แต่สำหรับผมเนี่ยคือผมพยายามจะเปลี่ยนตัวเองให้มันกลายเป็นของใหม่ตลอดเวลาซึ่งการที่เรา จะทำงานจิตรกรรมให้มันใหม่ตลอดเวลาเราก็ต้องคิดเราก็ต้องพัฒนาเราต้องไปดูงานเก่าๆแล้วก็พัฒนางานของเราให้ ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ เนื้อหาในงานผมก็เลยนึกถึงว่าเอ๊ะ จะปลูกข้าวเหรอคงคงไม่อะปลูกข้าวมันเป็น มันเป็นอะไรที่ เป็นไปในเชิงของบริโภคเกินไป คนบริโภคผมก็เลยอยากจะทำอะไรที่เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นระบบนิเวศก็คือ ผมจะ เอาเรื่องของการปลูกป่าโกงกางมาทำพบการปลูกป่าป่าโกงกางเนี่ย มันจะพูดถึงเรื่องระบบนิเวศพูดถึงเรื่องของ เอ่อสิ่งมีชีวิตที่เอื้อซึ่งกันและกันสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่มันจะถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ในภาพเนี่ยผมก็ว่าจะทำอะไรที่มันเป็นมีลูกตาที่ซ่อนอยู่ในในเอ่อในในป่าในป่าโกงกางเพราะว่า อ่ามันเหมือนกับว่าคือสัตว์เนี่ยมันมันมันกลัวคนโดยโดยปกติเลยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะกลัวคนมันจะหลบมันจะซ่อนมันจะไม่ปะทะมีแต่คนเนี่ยเลยจะเข้าไปหามันจะไปทำอะไรมันงั้นสัตว์มันก็จะซ่อนอยู่ใน ในภาพมีกิ้งก่ามีผีเสื้อมีนก คือพยายามจะเล่าเรื่องถึงความอุดมสมบูรณ์เป็นระบบนิเวศดูอย่างผมวาดปลาเสือเนี่ยปลาเสือเนี่ย ทำไมผมเลือกปลาเสือปลาเสือเนี่ยเป็นเรื่องของ ความอุดมสมบูรณ์นะถ้าผืนป่าผืนน้ำตรงนั้นมัน มันมีความอุดมสมบูรณ์ปลาเสือก็จะไปอยู่ซึ่ง เดี๋ยวนี้ผมเชื่อว่า เด็กทั่วๆไปแทบไม่รู้จักปลาเสือละผมก็เลยเอาปลาเสือมาทำ ส่วนด้านหลังของรูปเนี่ยมันก็จะเป็นรูปของ ตึกของสถาปัตย์ของความเจริญ ซึ่งตรงนี้แสดงถึงความเขาเรียกวิวัฒนาการการที่มีตึกมีเมืองขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ความรู้สึกผมนะมันจะทำให้เกิดมลพิษมลภาวะแต่เราจะอยู่กับมันได้ยังไงอ่ะ เนี่ยอันนี้อันนี้คือโจทย์ที่ผมกำลังทำ คือเมืองเนี่ยเมืองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องยอมรับคนคำว่าเมืองเนี่ยต้องมีคนเยอะมีคนเยอะแล้วมีคนไปอาศัยเยอะแล้วก็พอคนอาศัยเยอะปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดมลพิษมีการแข่งแย่ง การหาอาหาร การแย่งที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆมันทำให้เกิดมลพิษ ฉะนั้น ภาพชุดเนี่ยมันก็เลยเป็นลักษณะของความขัดแย้งที่กลมกลืนคือเราจะอยู่กับ เอ่อ เอ่อสังคมที่วุ่นวายสังคมที่มีแต่ การเอารัดเอาเปรียบได้เนี่ย บางทีมันก็ บางทีมันก็เป็นเรื่องพูดพูดยากนะฉะนั้นหนึ่งในทางเลือกที่ผมมองเห็นเนี่ยก็คือเราควรจะปลูกป่าในเมืองปลูกป่าในใจเพื่อให้ระบบนิเวศของเราเนี่ยมัน มันสามารถเติบโตมันสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลสิ่งมีชีวิตรวมทั้งตัวเราเองด้วยภาพของภาพภาพในภาพของผมจึงไม่อยากจะให้ สิ่งที่เรากำลังปะทะอยู่ในเรื่องของปัญหาสุขภาพ ปัญหาของการที่มีเมืองหลวงแล้วทำให้ ระบบป่าระบบนิเวศมันหายไปก็ยังอยากให้มันมีรอยยิ้มถึงเราจะเจออย่างนี้ด้วยกันเราก็ต้องเผชิญเราต้องผ่านมันไปให้ได้นะมันถึงจะ ถึงจุดจุดหนึ่งเราต้องผ่านมันให้ได้แล้วเราก็ผมก็ยังเชื่อว่าการจิตรกรรมชิ้นนี้ของผมที่เลือกมาให้ชมอ่ะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการจุดประเด็นทั้งด้านคุณค่าทางศิลปะและคุณค่าในการรู้สึกถึงมีป่าที่อยู่ในเมืองเพื่อที่จะให้ ลดมลพิษถึงเราจะเผชิญโลกที่เป็นมลพิษโลกที่มีแต่ฝุ่น พี เอ็ม อะไรเนี่ยแล้วก็โรคโควิดอะไรเนี่ยแต่เราก็ต้องผ่านไปได้แล้วเราต้องมีรอยยิ้มกับมันเราอย่าท้อ ผมอยากให้งานจิตรกรรมของผมเป็นการบอกเล่าเรื่องราวพวกนี้ครับผม คลิปนี้ก็คงจะ บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับงานชิ้นนี้เท่านี้ในคลิปต่อๆไปผมก็จะพยายามจะหา วิธีการเล่าเรื่องของภาพจิตรกรรม ให้มันดูสนุกสนุกจะได้ไม่เบื่อคลิปนี้ก็คงเป็นคลิปเกี่ยวกับจิตรกรรมภาพวาดที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่ผมทำขึ้นมาน้อยชิ้นมาก นี่คือหนึ่งในจำนวนน้อยชิ้นที่เอาไม่ดูนะครับว่าก็หวังว่าคงจะเป็น ความบันเทิงใจแล้วก็เป็นอะไรที่สามารถเรียนรู้ได้ให้กับน้องๆนะครับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาต เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ